สวัสดีครับทุกคน นี่ตอนเที่ยงแล้วนะครับ ตอนเที่ยงของวันที่ 11 วันอาทิตย์ที่ 11 กรกฎาคม 2564 ครับ อยู่ที่โรงเรียน หลังจากทานข้าวเสร็จครับผอ.กำลังทาสีอยู่นะครับ ทาสีโรงเรียน ส่วนคุณครูเวรวันนี้มีครูเวรมา3คนนะครับกำลังทาสี เติมแต่งแต้ม
นี่พอทำเล่ ดูว่าดูเพื่อได้
พ่อ
พอสวัสดีค่ะ
อหนังป่าโล่งกันตะม่านอยู่
มาแล้ว
มีนักเรียนด้วย อันก็มาช่วยอยู่ เอาคนดินมาใส่ นี่ ปอสั่งงาน ปอสั่งงานใหญ่เลยนะปอนะ
บิณฑบาตลำบาก
นะปอสั่งงานใหญ่เลยนะ นั่งสบายเลยนะ
โอ้สั่งการ โอ้ไม่ข้าวกันละ คุยทิพย์
ฮะ
มีเก้าอี้อนุบาลมั่งไหมคุยเย็ดเดี๋ยวมาเร็ว
เออเอาเก้าอี้มาให้
ลุงไปเอาให้ตา
แม่อายคิดดิ
ผมบอกว่าแม่นเลยพ่อหนัง
อยู่ข้างหลัง
อยู่ใน
เออไม่รู้อยู่ไหนไม่เคย
อยู่ในห้องนู่นเลยข้างใน ประตูล็อกอยู่เลย
โอ้ต้องห้องของซี่ดูซี่ไหมไม่ห้องซี่ก็ไม่มีก็นี่เหรอเก้าอี้
นี่เก้าอี้อนุบาล
รอคุณเจ๊นำโลกแต่ว่าครูวิจิตรดู
อันนี้ไหวมาดูไปไหนอันนี้ เป็นรูปยอดน้ำอ่ะ
มันเป็นศาสตร์แห่งศิลป์หยดน้ำสีเหลืองค่ะ ไม่มาถึงเดี๋ยวโดมีไหม
เออคุยคิดด้วย
ก่อนอิดก็ได้ เราไม่ได้เอาถือกล้องผอ คนเดียวได้
ก็ไม่ได้เอาตรงนั้น
เอาละครับตัวนี้
ตรงไหนอะวะเดี๋ยวว่า
ก็หนังเก้าอี้
ถ้าไม่ระบายง่ายไง
นั่นแหละ
เขาเรียกอะไรไอ้นั้นไอ้
ไอ้นี่คือตัวไอ้นั่นแต่ก็เล่นแต่ว่ามันมุ่นๆได้
เขาเรียกอะไรไอ้ตั้งนั่นนะตั้ง
ตังที่
บ้านเราแต่อยู่ในครัว เอาหนูป่อป้ากับเอไม้เลย
โอ้ยพ่อนี่เดี๋ยวมันน่ารักกว่านี้
มาก็ไม่รู้อ่ะ
ยันพ่อเลยนี่
เอา
ขอบคุณนะคะผอสวัสดีค่ะลูกแม่ขอยืมก่อนนะถ้าของลูกไม่หักนะ
เอาชื่อด้วย
ไม่ผอเอาผอให้หนูใส่เดี๋ยวมันยักอยู่แล้ว
<laughs> เอาแต่จับจับ
เฮ้ยว้าว
จะจับอะไรได้
น่ายากเงื่อนใจ
เอออย่างนั้น เยอะเยอะ
น่า
เนี่ยโรละไม้ก็จะแต่งงานไม่นะเก็บกล้ามีแต่ว่าจะเบาคนเดิม
มันดูอะไร
ไปละไม้รอบนี้แต่งตัวหล่อๆนะหล่ะก็เชิญขึ้นเวที นะเบียร์ไม้ทุกคน
ไอ้นี่ก็เดี๋ยวไปรูปไปไรอ่ะ
ต้องตามผออ่ะ
ดอกไม้เรื่องระบำถูกตัวไหน
รูปมันเราสัตว์ซีใช่ไหม แบบมันเอาสัตว์ซีไป
แต่ว่ามันกับสัตว์ที่เป็นกับที่มันแบบ
กระจาย หรือไม่กระเป๋าซีได้ไหมนะแบบเป่า
ก็คุณผอนะคะรู้สึกว่าระบายที่แบบ
ไหนอะวาดไหมดวงเดียวอ่ะ
เดี๋ยวก็มาวาดให้นี่ก็ไทยเซ็ตก่อน
มันคนละซี่กันเลย
แม่หวานแป๊บเดียวหรอก เออ
อ่าพ่อเอาไปวาดไป
ฮะ
พ่อไปวาดไป
ลุงอะไรเขียนโดตาเขียนอะไรให้ลุงเขียน
โอ้ ไม่ได้ไม่ได้
ฮะ
เรียกก็วาว
<laughs>
ผม
มันโลอีดามันโลอีดาว
ลูกดาว
พ่อวาดพิษมาลงได้ล่ะแต่เด้อ
เขาเอาเขาแบบเขาด้วย เดี๋ยวไม่รู้ไอ้ก็
ลงน้อง ลงน้องปัดลงลุยเลยนี่
เอ้ยนี่ดอกนี้แค่เซ็ตเลยมาจักดอกเลยจ้า
ยาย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 
ไอ้ยะ
เอ้ยสั่งเลยสั่งเลย
เดี๋ยวจะปั่นลงเออปอสั่งแล้ว
มา จักดอกเลยนะ
พอสั่งเลยแล้วพอสั่งเลย ร้อยจริงพอนี่ ดูพอปัดลงมาเลย
เพื่อ
ปั่นลงเออเร็วปอ
เพื่อ <laughs>
จักดอกเลยนะตรงไหนก็ได้
ตั้งใจจริงนะสั่ง
เอ้นี่บอกว่าตอนเรียนหัวข้อศิลปะได้เอเต็มทุกที่เลย
นั่นเลยกัน มานี่ไม่ทำ
อ้าวเราก็ได้ตำแหน่งไม่ได้เป็นบางพ่อหนึ่งหนึ่งได้มาว่ากันแล้วก็จ่ายที่เรื่องเขาเสียดายสิ
<laughs>
ไม่เป็นไรนี่ใช้ที่อื่นเยอะแยะ ดูนี่
ลุกกันนะกันเลยนะ เออบ้านโยเก๋บ่ได้มา มีไหมอยู่แค่นั้นมดนะกัน
นักประพันธ์ ใช้อารมณ์ผสมอักษร
อ่าเจ้า
นั่นเลยปืนละป่
อันนี้
จิตรกรใช้อารมณ์ผสมสี
เออ
นักดนตรีใช้อารมณ์ผสมเสียง
เออ
จีบแม่ไม้ใช้อารมณ์ผสมเจ้าชู้
เจ้า กับผม อ่า
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะ เราก็จะมาเล่นสีที่โรงเรียนชัยมงคลวิทย์นะคะ ก่อนอื่นนะคะ เราต้องมารู้จักสีก่อนนะคะ สีเหลือง yellow
คิดก่อนคิดก่อนลืมคิดก่อน
อุ้ย
เรียนรู้
โลกวีสีเหลืองกินเดี๋ยวพักนึงวันนี้ว่า กี่ใบกี่ใบยศมาเร็วกี่ใบมาแปะ
อันนี้มันไม่ค่อยมันต้องใส่แป้งด้วยเดี๋ยวดูนะ
น้องวัดนี่น้องวัดนี่
ตัดเส้นได้เลย
ตัดเส้น
ตัดเส้นให้เปลือนได้เลย
ดีนะ
ทุกแล้วทุกแล้ว
อู้ดีวีเก็บไฟใบของโง่
ถูกแล้วจ้า
ไม่ผืนเราลนไปก็ได้ลนไป
กี่ใบในลุ่มในเลขอะไรยันใช่
นั่นแหละ
อี
กี่ใบเตะมาเลยสิ
มันธรรมดา
สั่งจังนะ
กี่ใบเตะที่ไอ้หาย
เขา
ได้
เอา
ตานุคน
กันเหยียดไปเอา
อ่า แล้วเขารับเองเลย
นั่นเลยเด็กก็ให้หนูไปเก็บไว้ที่โรถุงไม่ต้องไปเลย
นี่ดวงที่สอง
ไล่ดู
นี่ผอ.กำลังทำอยู่ สีดำ จุดที่สองก็จะเป็นสีแดงนะครับ น่าว่าอาจจะได้สัก 3-4 จุดนะครับ ในวัน